โอเคได้ยินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะยังไม่ขึ้นบทใหม่นะคะเด็กๆเดี๋ยวใช้ความเร็วนิดนึงนะคะเด็กๆตั้งใจฟังครูให้ดีนะคะ วันนี้เราจะยังไม่ขึ้นบท ใหม่นะคะเพราะว่าเพราะว่าเด็กๆไม่ส่งงานครูเลยครูเลยไม่รู้ว่าเด็กๆเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเด็กๆเข้าใจหรือเปล่าบทที่สิบนะคะ เด็กคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งงานหรือส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะคะ ให้เด็กๆส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนะคะมีบางคนส่งมาให้ครูในไลน์ส่วนตัวนับจำนวนแล้วค่ะเยอะมากเลยมีอยู่ห้าคนนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ส่งมาครูให้โอกาสถึงวันอาทิตย์นี้ งานทุกอย่างเท่ากับว่าสองสัปดาห์เลยนะคะบทที่สิบเนี่ย ให้โอกาสจนถึงวันอาทิตย์ ให้เด็กๆส่งนะคะถ้าหลังจากวันอาทิตย์เด็กๆไม่ส่ง ครูจะหักคะแนนนะคะ เข้าใจไหมคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่ะเข้าใจค่ะมีอย่างน้องเนยเนี่ยส่งงานครบ น้องเอิญส่งครบนะคะน้องขวัญส่งมาครบนะคะ ครูกริปครับผมหาไลน์ไม่เจอ อ่าน้องจิ๊กซอว์ เดี๋ยวครูจะทักจิ๊กซอว์ไปส่วนตัวค่ะจิ๊กซอว์พิเศษสำหรับจิ๊กซอว์นะคะ ยังมีนะคะบางคนไม่ส่งงานเลยอ่าน้องเฟรมน้องเฟรมมาวันนี้น้องเฟรมส่งงานครูด้วยนะคะติดตามงานจากเพื่อนถ้าคุยกับเพื่อนแล้วไม่เข้าใจติดตามกับครู โอเคไหมคะ ทักไลน์ส่วนตัวนะคะส่งงาน วันนี้ครูจะไม่ขึ้นบทใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นบทใหม่กันในวันจันทร์นะคะเสาร์อาทิตย์เด็กๆไปเคลียร์งานให้หมดเลยนะคะงานทั้งหมดเลยที่ครูสั่งไป มีใบงานสามใบนะคะแล้วก็ทำในสมุด สองงานนะคะแล้วก็ แบบฝึกหัดอีกสองงาน แล้วก็สมุดเมื่อวานอีกหนึ่งงานนะคะ โอเคไหมคะ วันนี้ครูจะไม่ได้ไลฟ์สอนนะคะวันนี้ครูไลฟ์ทวงงาน ขีดเส้นใต้นะคะคือวันอาทิตย์นี้เท่านั้นครูจะได้รู้ว่าบทที่สิบเด็กๆเข้าใจ กันมากน้อยเพียงใดนะคะเด็กๆไม่ส่งงานครูเลยเด็กๆส่งงานบางคนแต่ส่งไปในกลุ่มของเพื่อน อัลบั้มของเพื่อนนะคะครูเลยไม่รู้ว่ามันเป็นงานของเราหรือของเพื่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนได้สร้างอัลบั้มไว้ให้มากมายเลยนะคะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะให้เด็กๆส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูนะคะโอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาเริ่มเรียนบทที่สิบเอ็ดกันนะคะ สำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ รวมทั้งวันนี้ด้วยครูให้เด็กๆตามงานให้ครบนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูต้องเรียนกับครูมะนาวต่อนะคะลูก ใครไม่เข้าใจทักไลน์ส่วนตัวมานะคะ หรือไม่ทักไปถามเพื่อนว่าไลน์ครูชื่ออะไร แต่ตอนนี้ครูได้เริ่มเพิ่มเพื่อนเด็กๆทุกคนแล้วที่เรียนกับครูนะคะ เด็กๆลองไปดูในไลน์นะคะ ครูได้เพิ่มเพื่อนหนูเยอะมากเลย เด็กๆลองกดรับเพื่อนครูนะคะ โอเค เดี๋ยวเรียนกับครูมะนาวนะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันจันทร์เรามาเรียนบทที่สิบเอ็ดกัน สวัสดีค่ะ
วันเสาร์มีการบ้านไหม
วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเคลียร์งานเก่าทั้งหมดนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เออบางปอนบอกว่า แต่บางปอนยังไม่ได้ส่งงานครูสักงานเลยนะคะบางปอนนะคะ เรียนทุกวันเลยค่ะ แต่ไม่ส่งงานเลย วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ เด็กๆ โอเค ครูจะได้รู้ว่าหนูเข้าใจหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวหนูเรียนกับครูมะนาวนะคะ ลูก แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ